แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกระเพาะปลา
แม่สุนีค่ะ
แม่สุนีนะคะ ให้ดูนะคะว่ามันน่ากินมากจริงๆอ่ะ
อันฮอซิดอะ
อ้าวอันโฮชิตนี่เรามาเดินถนนที่นี่มีแต่คนจีนแคะนะคะ นี่ดูกระเพาะปลาเขาเนี่ยเราจะเรียกว่าอึ๋งเพี้ยว แล้วเขาไม่ได้ลงแค่กระเพาะปลาอย่างเดียวนี่เขามีหน่อไม้ด้วยนะ จุกซุ่นนะ อ่า แล้วเขาก็ยังจะมีไข่นกกระทานะ
เป็นหน่อไม้สดนะคะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ เตี๋ยวร่อนเออไข่นกกระทา เอ่อเราจะขายถุงละเท่าไหร่จ๊ะ
บาท
หกสิบบาท เดี๋ยวตักให้หนึ่งถุงอ่ะสองถุงเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่พอ แล้วเขามีเส้นหมี่อะไรด้วยไหมไม่มี
มีเส้นหมี่แยกให้ต่างหาก
อ่า มีเส้นหมี่ เส้นหมี่เรียกว่าอะไรอ่ะ มีฟุ้นเหรอ แล้วเขาก็ยังมีจำหน่ายอะไรนะคะ
ขนมจีนน้ำยาปูข้าวคลุกกะปิค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูแล้วยังมีข้าวคลุกกะปินะคะ ใครที่มาเดินที่ถนนคนเดินนะคะ หิวหิวก็แวะมาชิมที่ร้านนี้ได้นะจ๊ะ และใกล้ๆกันนะคะ เราก็มีร้านขายฝรั่งนี่ ฝรั่งไส้แดงเราจะเรียกว่าหงเป่าสือนะคะ เราลองถามแม่ค้าดูว่าเขาพูดขักได้ไหมเลี้ยแห่มาใกล้อาแจ๋ปัดจื้งอย่างตัดใหม่
อีหลออึ้งชิบ
หยิดหลออื้อชิบหนึ่งกิโลห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วอันโน้น
สามสิบอึ้งสามหล่อหยิบปาก
ซ้ำหลอหยิดปากกิโลละสามสิบห้าบาท หงเป่าสือด้วยเหมือนกันไหม
กิมจูค่ะ
อ่ะอันนั้นกิมจู อันนี้หงเป่าสือ เราเห็นแล้วเราก็ทนไม่ไหว ขอซื้อสองกิโล
ค่ะ
ไงอ้อยเลี่ยงกี่หรอ อ่ะ
นี่ที่หล่อหยิบปักค่ะ
โอเค สองกิโลหนึ่งร้อยนะคะ หิ้วกันเข้าไป นี่ยังไม่งานไม่เริ่มเลยนะเนี่ย